สวัสดีครับ จากร้านไก่ทอดนะครับ วันนี้เราเปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ วันนี้โครงไก่ ลูกค้าก็มาแล้วนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับ วันนี้โครงไก่ชิ้นใหญ่มาก โอ้ เอื้อยกินกับตำบักหุ่งแซ่บคักเนาะ พุ้นน่ะ ครับผม โครงไก่นะครับ ตามด้วยนะครับ น่องติดสะโพกครับ วันนี้ทอดออกมาเจ็ดชิ้นก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มาเร็วนะครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์วันนี้ ตั้งร้านก่อนเพื่อนเลย มาแต่จักโมงเอื้อยมื้อนี้เฮานะ วันนี้พี่เตี้ยก็หาวนอนนะครับ ตื่นเช้าพี่เตี้ยนะ ตื่นมาอย่างไรเช้าเอื้อย
บ่เช้าแล้ว แต่ว่าก็เช้ากว่าคนอื่นดอกว่า
อ๋อ ปกติพี่เตี้ยก็จะนอน เขาจะตื่นนู่นนะครับ เที่ยง แต่วันนี้ตื่นเร็ว
10 โมง
10 โมง ป๊าด
คือว่าอยู่นะ
นี่น่องติดสะโพก เฮ้ย อันนี้ปีกบนนะครับ โอ้โห นี่ครับ กรอบ
ปีกเต็มก็แซ่บเลยนะ
ปีกเต็มก็นี่
เป็นตะกิน
โอ้โห ปีกเต็ม ตามด้วยน่อง วันนี้ชิ้นใหญ่มากครับ น่อง โอ้โห ป้ายราคาแล้วก็ใหญ่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ป้ายราคา โอ้โห หน้าที่แวะผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่เตี้ยก็หาวนอนแล้วนะครับ เปิดร้านแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักมาก คึกคัก รถวิ่งไปวิ่งมานะครับ นะฮะ บรรยากาศด้านแม่ค้าพ่อค้าก็กำลังจัดร้านกันเลยนะครับ วันนี้มีเห็นเต่าด้วยครับ วันนี้จะพาไปดูเต่า เต่างอย เห็นเต่างอยไหมครับ นี่ครับ เต่างอย เห็นไหมครับ เต่างอยขอนไม้ ตัวนี้เห็นขึ้นมาทุกวันเลยครับ อันนี้กำลังหากินนะครับ ตัวนี้ เต่าเยอะมาก เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ เต่ากำลังหากินเลย บรรยากาศธรรมชาติที่บ้านของเรานะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ฝนไม่ตกนะครับ อากาศดีฝนไม่ตก ท่านใดที่มาธาตุพนมก็อย่าลืมอุดหนุนไก่ทอดบ่าวเบียร์ด้วยเด้อนะครับ วันนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับ พร้อมขายแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณที่ให้การรับชมนะครับ สวัสดีครับ